ยาโสธรเลยนครพนม ราชสีมาสารคามนาสีดง รา พระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือ เทิดเกียรติพระองค์ไว้ สำนึกเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังเสือพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกรักไทยยืนนานพวกเราร่วมชื่น น้ำตาจะไหล คนอำนาจหลายใจ อยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญ ลาลา ชัยภูมิตุ้งโอุบลราศีสะเกษเมืองร้อยเอ็ดหรือว่าเมืองสกล เมืองร้อยเอ็ดหรือว่าเมืองสกลมุกดาหารหน้ามนคนอำนาจหลายใจ จะอยู่ที่
ซ้ายมาจับมือกันมาเขย่าด้วย มือขวาใช้เคารพกัน มือขวาใช้เคารพกัน จะให้มันจับ ชอบจับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมา มือขวาจับมือเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกันเพราะพวกเราคือลูกเสือด้วยกัน ตัว ดีกว่าชะ ตัว ดีกว่าชะ แดน ลองใส่เลย ดู สองดาบฟาดฟันศัตรูสู้ตน ขีดมาลาย ดีกว่าชาติตาย
เมืองจากสถานของไทยคงอยู่ แดนทองของไทยไม่ใช่ศัตรูแม้ใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้และถิ่นไทย
มาดูยากก่อนมวนกันหน่อย กลุ่มไหนได้เพลงนี้ยกมือ
ชื่อนางสาวเบญจวรรณคลังสำโรงชื่อเล่นชื่อปิงปองค่ะ มาจากโรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ค่ะ
มาจากดงบัง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนาพจยคัตมาจากโรงเรียนบ้านดงบังค่ะ
สู้ๆนะพอไซ สู้ๆ
ครับมาจากเทคโนโลยีครับ
เอาไม้มาที่เหนียวไม้มา เพลง ศึกบางระจันนะครับ
ไม่ถึงการแสดงครับอันนี้โชว์ก่อนนะครับ
ใจเย็น โชว์ก่อน
ตอนนี้โชว์พระคุณเจ้าอยู่ครับ โชว์ให้ท่านพระคุณเจ้าชมอยู่นะครับ
เอาพร้อม
เราต้องไม่ใช้ดาบเป็นอาวุธนะครับ
พี่น้องชาติไทย เขียนประวัติศาสตร์ไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ชีวิต จะอุทิศเพื่อชาติอับปางเลือดไทยจะมาไหลหลัง
ยอมทั่วแผ่นดินทอง ไทยก็เป็นไทยมิให้ชาติเป็นเฉลยไทยไม่เคยถอยร่นชนชาติศัตรู
บางระจันแม้สิ้นอาวุธจะสู้สองดาบฟาดฟันศัตรูสู้จน
ที่เปิดมาลาย
ตัวตายดีกว่าชาติตาย
เพียงเลือดหยดสุดท้ายขอให้ไทยอยู่ แดนทองของไทยมีชัยศัตรูแม้ไทยลุกลานต้องสู้เพื่อผู้และถิ่นไทยงาม
โซโล่
โซโล่แต่เนาะบัด จุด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  ถ้าเป็นการประเมินนะครับในการประเมินนะครับ ลูกเสือทุกคนจะต้อง
ดงบังพิกุลศึกษา
หญิงน้ำไทยสมมามาจากโรงเรียนวัดดงบังพิกุลศึกษาค่ะ
ดงบังพิกุลศึกษาครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงศศิวิมลพิมสิริมาจากโรงเรียนบ้านดงบังพิกุลศึกษาค่ะ
ดงบังพิกุลศึกษาครับเพราะว่าอยู่เปื่อยๆอยู่
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวแพรวาทิประมวลมาจากโรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์
เชียงใหม่ประชานุสรณ์ครับ ส่งสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยากรสุภสรมาจากโรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกาญจนา รองวุฒิมาจากโรงเรียนประชานุสรณ์ค่ะ
เชียงใหม่ประชานุสรณ์ครับ โอเค ยื่นไมค์มาครับ
ใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า
เจ็ดเจ็ด
ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน
เออเออ
ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวราน ข้าศึกเผาผลาญแหลกลานวอดวาย
จัดจัด
เราชน รุ่นหลังฟังแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์ชาวไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย
จบใช่ไหมครับ ปรบมือ แต่ละกลุ่มทำการบ้านมาดีมาก